สุดเศร้านักร้องสาวชื่อดังวัย สี่สิบแปด ปีเสียชีวิตจากภาวะซึมเศร้า ข่าวช็อกของวงการบันเทิงเอเชียเลยล่ะค่ะ เมื่อมีรายงานว่า COCOLEE นักร้องนักแสดงสาวเสียชีวิตแล้ว โดยน้องสาวของเธอแจ้งว่า ด้วยความโศกเศร้าอย่างยิ่ง มาที่นี่เพื่อแจ้งข่าวร้ายที่สุด โคโค่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานาน สองสาม ปีแล้ว แต่อาการของเธอทรุดลงอย่างหนักมากในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาแม้ว่าโคโค่จะขอความช่วยเหลือจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อต่อสู้กับโรคซึมเศร้า แต่น่าเศร้าที่ปีศาจในตัวกลับเข้าครอบงำเธอ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม เธอฆ่าตัวตายที่บ้านและถูกส่งที่โรงพยาบาล แม้ว่าทีมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือรักษาเธอจากอาการโคม่า แต่สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตลงในวันที่ ห้า กรกฎาคม ทันทีที่ข่าวออกมาทำให้แฟนๆทั่วโลกรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง